ตอนนี้จะกลายเป็นรายการ บ่นทุกวันบ่นว่าอากาศร้อน พอเริ่มต้นรายการขึ้นมาทีไรก็จะต้องพูดถึงเรื่องของอากาศร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพื่อไม่ให้อากาศมัน คือไม่ให้รู้สึกว่าอากาศมันร้อนจนเกินไปเนี่ย ผมก็จะหาอะไรเย็นๆ ชื่นฉ่ำ มารีวิวดีกว่านะครับ ในมือของผมวันนี้สองขวดนี้ก็คือชาเขียวนะครับ ก็ชื่อว่าชาเขียวชิซึโอกะนะครับอ่าชาเขียวชิซึโอกะ เพราะฉะนั้นชาเขียวชิซึโอกะก็จะมีสองสีสองรสด้วยกัน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า อากาศช่วงนี้อากาศร้อนนะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมา เกือบทุกวันเลยแต่อากาศมันก็ยังร้อนอยู่นะฮะ ถ้าสังเกตดูเสื้อของผมนี่เปียกเลยนะ เพิ่งเข้ามาตอนนี้เปิดแอร์แบบเย็นฉ่ำ High Power แต่มันก็ยังร้อนอยู่ วันนี้ผมก็เลยมีชาเขียวนะครับ ก็เป็นชาเขียวสองสูตรสองรสชาติ ซึ่งจริงๆเขาก็วางจำหน่ายกันมาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไป เรียกว่าไป ที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เห็นทั้ง สอง สองจะบอกไงเดียสองรสชาติสองสูตรนี่ มันน่ากินนะครับ ก็เลยอ่ะหยิบมารีวิวก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นสูตรแรกเลย อันนี้เขาบอกว่าเป็น โฮจิชะ no sugar นะครับโฮจิชะ no sugar คือเป็นชาเขียว ตัวนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวขอทำตัวเป็น beauty blogger กันสักหน่อยหนึ่งเห็นชัดไหมฮะ อ่า อันนี้ได้แหละอ่ะชัดละเขาบอกว่าเป็นโฮจิชะ no sugar นะครับ ยี่ห้อชาเขียวชิซึโอกะนะครับ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชาเขียวรสละมุนนะครับกลิ่นรสสดชื่น ปราศจากน้ำตาล ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลเลยนะฮะ ปราศจากน้ำตาล แล้วก็เขาบอกว่าชงมาจากใบชาเขียวที่ผ่านการเลือกสรรแล้ว โดยเซนเซฟูจิโมโตะ ซึ่งไอ้ใบชาเขียวที่ เซนเซฟูจิโมโตะเลือกแล้วเนี่ยก็ส่งตรงมาจากเมืองชิซึโอกะ ก็เลยให้ความรู้สึกสดชื่น เหมือนดื่มชาเขียวสดที่ชงจากกานะครับ อ๋อ ชื่อชิซึโอกะนี่ก็คือชื่อเมืองเมืองชิซึโอกะนะครับ คงจะเคยได้ยินอยู่นะครับ ส่วนเซนเซ ฟูจิโมโตะนี่ก็น่าจะเป็นเซนเซที่มีความรู้เรื่องชาเขียวอย่างดีนะครับ ขวดนี้ no sugar เห็นไหมครับ เขาบอกว่า no sugar ก็คือไม่มีน้ำตาล อ่ะเดี๋ยวต้องทำตัวเป็น beauty blogger นิดอ่ะโอเค เห็นละ no sugar เห็นไหมครับ คือไม่มีน้ำตาล เมื่อไม่มีน้ำตาลมันก็ให้พลังงานศูนย์แคลอรี่นะครับ อ่ะพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเรามาลองชิมดูเลยดีกว่านะครับ คือขวดหนึ่งนี่มันก็ตกเท่าไหร่ล่ะ ตกประมาณครึ่งลิตรได้มั้ง ถ้าสมมติว่าให้กินทั้งขวดอ๋อสี่ร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ถ้าให้กินทั้งขวดนี่คงไม่ไหว เอาแค่ชิมชิมก็แล้วกันนะฮะ อ่ะ อืม ให้กลิ่นชาเขียว ให้กลิ่นแบบชาเขียวมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ เอ เอส เอ็ม อาร์ อีกนะฮะ อ่ะ แค่นี้พอ ดูสีแล้วก็ดมกลิ่นกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูสี อันนี้คือสีของ อ่า ชาเขียวสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับ ที่ข้างๆขวดเขาเขียนว่าโฮจิชะนะครับ สีเป็นไงฮะ สี สีก็เป็นแบบสีน้ำชา เห็นชัดเจนมากๆเลยนะ สีน้ำชา อ่ะ กลิ่น อืม กลิ่นเป็นชาเขียวแบบ คือมันไม่ได้ชาเขียวแบบชาเขียวเขียวๆบ้านเราอ่ะ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นโฮจิชะ ผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นชาพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โฮจิชะนะครับ แล้วก็เอ่อไม่มีน้ำตาลแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ imported from เอ่อ Ho Tea Leaf from Japan นะครับ ก็คือใบชานำเข้ามาจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอาเราชิมรสเลยดีกว่า สีก็เห็นไปแล้วกลิ่น กลิ่นหอม กลิ่นหอมคล้ายๆกับมัทฉะ มันจะไม่ได้เหมือนกับชาเขียวเขียวๆบ้านเราอ่ะ อ่ะ ชิมรสดูเลยดีกว่า อืม มันจะไม่ได้กลิ่นชาเขียวแบบกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างของชาเขียวบ้านเราอ่ะ กลิ่นมันหอมหอม คือมันจะเหมือนมีกลิ่นอยู่ในลำคออ่ะ กลิ่นมันเหมือน เขาเรียกว่าคล้ายๆมัทฉะอยู่เหมือนกันนะ กลิ่นมันจะบอกไงดี อธิบายไงดีให้เห็นภาพ คือรสมันจืดเลยแหละ แต่ว่ากลิ่นมันหอม กลิ่นมันหอมมากๆเลย กลิ่นมันหอมคล้ายๆ เหมือนกับคั่วชาคั่วๆอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ จืด จืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้โอเค ตัวนี้จืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีความหวาน หอมอร่อยครับ อ่ะ แป๊บเดียวนี่ก็คือเกือบหมดแก้วละ <coughs> ตัวนี้อร่อย ตัวนี้อร่อยไม่เหมือน ไม่เหมือนชาเขียว คือฉีกกฎชาเขียวบ้านเราเลยแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นรสดั้งเดิมแบบของคนญี่ปุ่นนะฮะ มีความเข้มข้น มีความเข้มข้นสัมผัสได้เลยถึงความเข้มข้นของตัวชาเขียวชิซึโอกะนะครับอ่ะตัวนี้ตัวแรกนะครับ ชาเขียวชิซึโอกะเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับโฮจิชะ no sugar เขาบอกแบบนั้นนะครับ โอเค อร่อยใช้ได้ ใครที่อยากจะลองอะไรที่ไม่ใช่ชาเขียวเหมือนกับรสทั่วๆไปอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันในบ้านเราก็ลองดูได้นะอ่ะทีนี้มาถึงตัวที่สองตัวนี้ฮะ ตัวนี้อ่ะโฟกัสละ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น mildly sweet นะครับ mildly sweet ก็คือหวานอ่อนๆนะครับ ก็ยังคงผลิตจากชาเขียวที่เป็นใบชามาจากเมืองชิซึโอกะ อันนี้เขาผสมผงมัทฉะเข้าไปด้วยนะเเพราะฉะนั้นตรงก้นๆขวดเราจะเห็นว่ามันมีผงมัทฉะ แต่ตัวแรกเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าผสมผงมัทฉะนะ ตัวแรกมันใสแต่มันมีกลิ่น คือมันกลิ่นมันเหมือนกับชาชาเขียวมัทฉะ แต่มันไม่ใช่มัทฉะนะฮะ ถ้าเป็นมัทฉะต้องเป็นตัวนี้นะจำสีนี้ไว้นะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะผสมผงมัทฉะเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นผงมัทฉะชั้นดี รสเข้มขึ้นมากว่าตัวเมื่อสักครู่นิดๆนะครับ ซึ่งตัวเมื่อสักครู่ผมว่ารสมันเข้มกว่าชาเขียวทั่วไปของบ้านเราแล้วนะ แต่ตัวนี้นี่เขาบอกว่ารสมันจะเข้มข้นขึ้นมากว่าชาเขียวตัวเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีรสหวานหน่อยๆ เรียกความสดใสเติมพลังสดชื่น ได้ทุกเวลาที่ต้องการนะครับ ซึ่งขวดเมื่อสักครู่นี้ศูนย์แคลอรี่ใช่ไหม แต่ตัวนี้หวานน้อยนี่ให้พลังงาน เก้าสิบ แคลอรี่นะครับ ตัวนี้นี่ให้พลังงาน เก้าสิบ แคลอรี่ เพราะฉะนั้นมาดูตัวที่สองกันดีกว่า ตัวนี้เป็น Mildly Sweet Flavor นะครับ Mildly Sweet Flavor อ่ะ มาแกะ แกะขวดเลยดีกว่า อืม ตัวนี้มีกลิ่น กลิ่นแรงขึ้นมาหน่อย ตัวเมื่อสักครู่เหมือนกับจะเป็น คือผมไม่รู้นะว่ากรรมวิธีกรรมวิธีเขาจะไปคั่วหรือไปอะไร แต่ตัวเมื่อสักครู่นี้มันจะมีกลิ่น ตามความเข้าใจของผมมันจะออกไม่ไหม้นิดๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไม่ไหม้แบบนั้น แต่มันกลิ่นแบบชาเขียวที่เราไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นเลยอ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาเรามาลองชิมดูเลยดีกว่า ให้ฟังแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ อืม ดูสีแล้วก็ดมกลิ่นดูก่อนเลย อ่ะ นี่คือสีของชาเขียวตัวที่เป็น อ่า รสหวาน Mildly Sweet Flavor นะครับ ตัวนี้นี่เขาบอกผสมผงมัทฉะ มันก็จะมีกลิ่น กลิ่นเหมือนไอชาเขียวที่เราไปกินตามร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะ อืม ตัวนี้หอมนะ ผมชอบนะ กลิ่นมันแรงขึ้นมาหน่อย สีก็จะเห็นว่ามันออกใสใสๆ แต่ว่ามันก็มีความขุ่นอยู่ ใสๆแต่มีความขุ่นเป็นยังไง อ่ะ มาลองชิมดูเลยแล้วกัน อืม อืม หอม คือจะบอกไงดี มันหอมแล้วมันก็หวาน แล้วมันก็ ไม่ได้คือคือกลิ่นรสมันฉีกจากชาเขียวที่เราคุ้นเคยอ่ะ ใครที่รู้สึกว่าเออชาเขียวบ้านเรามันต้องเป็นกลิ่นรสแบบนี้เพราะเราคุ้นเคยแบบนี้มานาน ต้องบอกว่าลืมไปก่อนเลย แล้วก็ ลองชิมดูแล้วเออมัน มันเป็นมิติใหม่ของ ชาเขียวเหมือนกับว่าเขาจะ เอ่อ educate เราหรือว่าให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องชาจาก เมืองชิซึโอกะแบบใหม่เลย อันนี้กลิ่นรสก็จะไม่ได้เป็น ชาเขียวแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยอ่ะ คือเขาก็ฉีกตัวออกมาได้ อืม อร่อยนะ คือสองสองรสนี่มีความแตกต่างกันชัดเจน อันนี้ก็ออกหวานหวานหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมาก ไม่ได้หวานบาดคอ ไม่ได้หวานแสบคอขนาดนั้น มันก็หวานละมุนละมุนน่ะนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงกลิ่นหอม ผมว่าตัวแรกเนี่ย กลิ่นมันหอมกว่านะ แต่ว่าตัวแรกมันจะจืด ตัวนี้จะหอมสดชื่นแล้วก็ น่าจะดับกระหายได้ดีกว่านะฮะ โอ้ตัวนี้นี่คล่องคอมากๆเลย อร่อย อร่อยทั้งสองรสเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นผม สรุปอย่างนี้ก็แล้วกัน สองรสก็เป็น สองรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วก็เป็นเดี๋ยวมันไม่โฟกัสอ่ะโอเค น่าจะโฟกัสแล้วอ้าว จริงๆคือผมต้องหลบตานะ มันถึงจะโฟกัสที่ขวดอ่ะไม่เป็นไร อ่าคืออย่างนี้ คือสองขวดนี่มันก็สองรสที่แตกต่างกันสองสีที่แตกต่างกัน ตัวนี้ไม่หวาน แต่ว่าตัวนี้ผมว่ากลิ่นมันหอม แล้วก็ ให้ความสดชื่นดับกระหายได้ดีนะ ส่วนตัวนี้ก็ยิ่งดับกระหายได้ดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าให้รสออกหวานนิดๆ ใครที่ติดรสหวาน ขาดหวานไม่ได้อะผมแนะนำให้ให้ดื่มตัวนี้เลยนะ ทั้งสองตัวนี้ก็ นำเข้าใบชามาจากเมืองชิซึโอกะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็บอกว่าเซนเซฟูจิโมโตะเลือกใบชามาแต่อันนี้ไม่ได้บอก อันนี้ผสมผงมัทฉะแท้ๆเลย ก็เรียกว่าโอเค ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกผมชอบอันนี้ เพราะอันนี้มันจะมีรสออกหวานๆนิดๆนะ ก็ไม่ได้หวานมากสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพน่าจะชื่นชอบนะครับอ่ะวันนี้ก็สั้นๆกับชาเขียวดับกระหายสองรสนะครับ จาก ชิซึโอกะนะครับ ชื่อว่า Green Tea ชิซึโอกะ เป็นชาเขียว ชิซึโอกะ ตัวนี้เป็นโฮจิชะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรสหวานอ่อนๆ ก็ลองชิมดูกันแล้วกัน เรียกว่าฉีกทุกชาเขียวที่เราเคยรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันดีนะฮะ มาถึงช่วงท้ายของรายการกันอีกแล้ว อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ข้างใต้ คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะให้รีวิวอะไร หรือว่าพูดคุยกันอย่างที่เคยพูดคุยกัน ก็ สามารถจะเขียนคอมเมนต์กันข้างใต้ได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็คงจะสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงกลับมาติดตามช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะฮะ สวัสดีครับผม